มาค่ะ ตำป่าด้วยกันนะคะยั่วๆนะคะรอบค่ำ ครบองค์ทรงเครื่องเหมือนเดิมค่ะ มีแคบหมูด้วยนะคะวันนี้เป็นรายการซื้อทั้งหมดเลยค่ะ มาพี่น้อง ยั่วๆด้วยกันนะคะรอบค่ำค่ะ แบบว่าครบองค์ทรงเครื่องมากใส่ทั้งหอยแล้วก็ถั่วนะคะ ใส่มะกอกด้วย นี่ค่ะแซ่บๆเลยวันนี้เป็นเมนูซื้อทั้งหมดเลยนะคะวันนี้ ไม่ได้ทำเองนะคะ แซ่บๆด้วยกันค่ะ แซ่บคัก สีจริงสวยกว่านี้นะคะ แคบหมูยั่วๆเลยค่ะเข้ากันมาก เผ็ดๆแซ่บๆ เผ็ดสะใจมาก มาค่ะมากินด้วยกัน มื้อนี้บ่ได้ทอดเอง ซื้อทั้งหมดค่ะ กินรอบค่ำ เลยเพิ่งกลับจากธุระนะคะไป ชัยภูมิมานะคะกลับมารู้สึกว่าอยากกินก็เลยแวะซื้อนะคะ ไปแล้วค่ะ